สวัสดีครับผม JCPL นะครับ ในสัปดาห์นี้เราก็คงจะยังอยู่ต่อกันในเรื่องของการสู้รบในเมืองจอกเมในรัฐฉานภาคเหนือนะครับแต่ผมจะไม่ใช่ว่าจะมารายงาน ความเคลื่อนไหวว่า เขาสู้รบกันยังไงสูญเสียยังไงไม่ใช่ข่าวรายวันแบบนั้นนะครับคือวันนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่อง ที่ว่า ทหารไทยใหญ่นั้นหลบหนีเยอะมากในทุกๆปีนะครับ ผมโทรหาเพื่อนผมบอกว่ารอบที่มันหลบหนีเนี่ยหลบหนีกันประมาณ200กว่าคนนะครับ200กว่านาย200กว่านายนะครับก็การที่เขาหลบหนีนั้นมีเหตุผลนะครับครับผม คือทุกๆปีก็ทหารไทยใหญ่ก็จะส่งกองกำลังไปในเมืองต่างๆเพื่อ ให้มีทหารไทยใหญ่ทั่วทุกเมืองนะครับ พอทีนี้แล้วถ้าชาวบ้านต้องการความช่วยเหลือก็จะมาขอจากตรงนี้เพราะว่าขอจากรัฐบาลพม่ายังไงก็คงจะไม่ได้อยู่แล้วนะครับคล้ายๆแบบไปเป็นที่พึ่งให้แก่ชาวบ้านทุกๆหมู่บ้านนะครับถ้าสมมุติว่าเวียงนั้นมี20หมู่บ้านก็ต้องมีทหารทุกๆหมู่บ้านนะครับแต่ไม่ใช่อยู่ในหมู่บ้านนะครับไปอยู่นอกหมู่บ้านนะครับ หรือถ้าเวลาที่แบบมีการสู้รบกันมาก็เราก็สามารถขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านให้ทำกับข้าวทำอะไรให้นะครับแล้วทีนี้ เรามาดูว่าทหารไทยใหญ่นั้นเขาหลบหนีอะไรกันเขากลัวการสู้รบหรือเปล่านะครับก็ ถ้าในความคิดหลายๆคนอาจจะคิดแบบนี้นะครับแต่ความเป็นจริงนั้น ที่ทหารไทยใหญ่หลบหนีนั้น ไม่ใช่ว่าเขากลัว ไม่ใช่ว่าเขาแบบกลัวการสู้รบแต่อย่างใดนะครับคือทหารไทยใหญ่นั้น ได้ชื่อว่าเป็นทหารที่ ขึ้นชื่อว่าหลบหนีมากที่สุดนะครับบางทีก็ 200-300 รอบหนึ่งนะ แต่คือหนีแล้วต้องหนีเข้าแบบหนีให้พ้นแบบ ให้พ้นแบบเขต เขาเรียกว่าเขตอำนาจของทหารไทยใหญ่นะครับก็คือบางคนก็หนีเข้าจีนบางคนก็หนีเข้าเมืองไทยมาทำงานนะครับ ก็คือ ผมโทรถามเขาเขาก็ตอบว่าที่ทหารไทยใหญ่หนีนั้นไม่ใช่ว่าเวลามีการสู้รบกลัวที่จะตายไม่ใช่นะครับก็คือเขาจะหนีเนี่ยเวลาไม่มีการสู้รบนะครับก็คือเวลาไม่มีการสู้รบเนี่ยเขาจะหนีเยอะมากเวลามีการสู้รบเนี่ยเขาจะไม่หนีจะเห็นว่าทหารไทยใหญ่จะสู้แบบสุดกำลังนะครับสู้แบบสุดกำลังบางคนนี่ยืนสูบบุหรี่แบบชิวๆยิงสูบบุหรี่แล้วก็ยิงแบบ ชิวมากถ้าดูจากในคลิปแล้วไม่กลัวเลยผมถามว่าทำไมถึงแบบนั้นเขาบอกว่าที่เขาไปเป็นทหารเนี่ยเขายอมที่จะตายแล้วเขาก็ทำใจไปแล้วเพราะว่าทหารไทยใหญ่ไม่ได้มีเงินเดือนสูงไม่ได้มีอะไรเลยไปด้วยความแบบความสมัครใจไปด้วย เขาเรียกว่าอะไรไปด้วยใจรักชาติแท้ๆนะครับ แต่ทีนี้ที่เขาหนีกันเนี่ยเขาหนี เมื่อไม่มีสงครามนะครับไม่ใช่ว่ามีสงครามทำไมถึงหนีตอนไม่มีสงครามเขาบอกว่าตอนไม่มีสงครามเนี่ยหรือตอนที่ไม่ได้สู้รบเนี่ยมันทำให้คิดมากคิดเยอะแบบใจจิตใจฟุ้งซ่านไม่อยู่กับตัวแบบคนเราถ้าแบบไม่มีงานทำแต่ละวันเราก็จะคิดมากใช่ไหมครับ แล้วกูจะหารายได้จากไหนเนี่ยประมาณนั้นนะครับก็คือเวลาไม่มีการสู้รบเนี่ยเขาจะหลบหนีกันเพราะว่าเขาก็จะคิดมากเขามาเป็นทหารเพื่อที่หวังว่าจะได้สู้รบแต่ไม่ได้สู้รบสักทีวันๆก็อยู่แต่ในป่าไม่ได้เจอหน้าชาวบ้านไม่ได้เจอหน้าสาวอะไรด้วยความที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ด้วยความที่ยังเป็นวัยที่อยากเรียนอยากรู้อยู่เขาก็เลยแบบอยากจะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆหรือบางคนด้วยฐานะที่ทางบ้านก็ค่อนข้างยากจนไม่มีคนหาเลี้ยงเขาก็เลยแบบ คือตัดสินใจว่าไปดีกว่าแต่ถ้าเวลามีการสู้รบเนี่ยทำไมเขาถึงไม่หนีเนี่ย หนึ่งเนี่ยจะได้กินของดีที่เราไม่เคยกินก็คือ ชาวบ้านจะทำมาให้หรือว่าทางกองทัพจะจัดมาให้ของดีๆคือเขาอยู่แนวหน้าเขากำลังสู้รบกันอยู่ อันนี้เป็นเหตุการณ์อันนี้เป็นเหตุผลแรกนะครับเหตุผลที่2ก็คือเวลาที่เราสู้รบแล้วเนี่ยเรายิงทหารพม่าตายสมมติว่าเรายิงตายกี่คนเราคือมันจะมีรางวัลจะมีการขึ้น เลื่อนขึ้นชั้นยศอ่ะก็คือถ้าสมมุติว่าเรายิงตาย3คนได้เท่านี้เท่านี้เขาก็แบบมีกำลังใจในการยิงบางคนเนี่ย แต่คือเรายิงเสร็จแล้วเราต้องได้ปืนจากศัตรูนะถ้าสมมติว่าเราได้ปืน3กระบอก4กระบอกจะมีรางวัลเท่านี้เท่านี้เขาก็เลยอยากจะสู้รบมีกำลังใจในการสู้รบหรืออีกเหตุผลหนึ่งทหารที่ผ่านศึกมาเนี่ยชาวบ้านหรือว่าสาวในหมู่บ้านนั้นก็จะชอบนะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้ที่กล้าหาญในสายตาของชาวบ้านก็คือเป็นผู้ที่สู้รบครับอันนี้คือเหตุผลที่ทหารไทยใหญ่ อยากจะหลบหนีทหารกันนะครับคือถ้าเวลาอยู่เฉยๆนะเขาก็จะคิดมากนะครับก็คือประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ความรู้นิดๆหน่อยๆที่เรามาแชร์กันนะครับก็เราคล้ายๆแบบมาคุยกันดีกว่านะครับก็วันนี้ก็มีแค่นี้ถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรรายงานเหตุการณ์ เกี่ยวกับ เรื่องของการสู้รบยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับขอบพระคุณมากครับ